Hey, Vectro, you going crazy. You going crazy.
ไปครับ
ก็เพลงนี้เป็นเพลงเศร้านะครับ
เฮ้ยยาจะหมด
ผมไปจีบสาวร้อยเอ็ดมา แล้วสาวร้อยเอ็ดเทว่ะ
ไปครับเดี๋ยวครับไป
เป็นไง ไปชมกันครับ Yeah ฉันติดตามเธอมานานแล้วใน ไอ จี She just a little girl a little girl without shiny ฉันรู้ว่า you the life
แล้วหนูไม่ฟาร์มเลยเหรอไม่ชอบฟาร์มเหรอ
ครับหนูไม่ชอบฟัง หนูขี้เกียจอ่ะ
มันกดยาได้ที่ไหนบ้างครับนอกจากโรงพยาบาล
อ่ะ พี่ไม่มีเลยเหรอ
ผมผมมีอยู่สิบสามอะครับไปกดให้มันเต็มร้อย ผมเพิ่งผมเพิ่งเข้ามาไปตีกระเป๋ามาด้วยกระเป๋าเวลห้า
อ๋อ ก็ต้องลงบ้านแล้วแหละ
มันมัน ตอนนี้แก๊งอะไรใหญ่ที่สุดนะครับที่เนี่ย
แก๊งอะไรใหญ่ที่อืม น่าจะน่า
แล้วแก๊งพวกฮกซุนยังอยู่ไหมครับ
น่าจะ อันเขาไม่อยู่แล้วครับ
ไปกันแล้วเหรอครับ
อันนี้หนูไม่ทราบเลยอะแต่เห็นบางคนนะ
อุ๊ย เจ็บตรงไหนไหมครับ เจ็บตรงไหนไหมครับ
เจ็บที่เจ็บไหม
โอ้ไม่เจ็บครับถลอกก็เฉยครับ เธอทิ้งฉันไปได้เลยครับ แกล้งไปบ้าน JAK ดิลุงโกรธไหมล่ะเราสาวเข้าบ้านลุงโกรธดิ หลานหลานรักนะลุงไม่โกรธหรอก ตอนหลานลุง ลุงไม่โกรธหรอกแค่ลุงเคือง ลุงไม่ได้เห็นในเกมนะแต่เห็นลุงเห็นในกลุ่ม <laughs> โอ้ยตัวเนี้ยน่ารักสองตัวนะ มันตัวละเท่าไหร่อ่ะ ซื้อไหมคนละตัว
หึ น่ารักเหรอ
ใช่
เดี๋ยวหนูถามให้ไหม
ได้ครับเอาสองตัว เลือกคุณเลือกแล้วตัวไหนอะ คนละตัว กูมีบัตรลูกรักหรือลูกซังวะ เปิดเพลงตัวนี้แล้วกูกล้าด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านผมครับ
โอโอเคครับ
นี่ในบ้านผม
เออ แต่ว่าเหมือนจะไม่ดียังไงไม่รู้ดิเขาจะให้ผู้หญิงเข้าเหรอ
เนี่ยครับ สวยไหมครับ
สวยครับสวย
อันนี้บ้านบ้านลุงผมเองครับ
แต่ อ๋อ
ไปแล้วลุง
หนูเสียวสันหลังยังไงไม่รู้อ่ะ
<laughs> พอแล้วเนาะเอาแค่นี้พอแล้วเกรงใจลุงไงเขาทำมา เขาเขาตอบมายังครับ
เขาเขาไม่ตอบอ่ะหนูเลย
ภาพแม่งสวยยังไงไม่รู้อ่ะที่แฟมอ่ะเนาะ คนดูว่าภาพมันสวยไหม อยากได้ไอ้นี่ของมันวะ หน้า ยู ไอ หน้ากระเป๋า ยู ไอ เนี่ยแม่งทำดีทุกอย่างเลยนะผมชอบ อยากได้ว่ะไอ้เหี้ย อยากเอามาใส่ที่สตาร์เนี่ย เนาะ มันแบบ มันดูง่ายอ่ะ ดูดิ ไม่อะไรมากเลยแต่แม่งดูง่ายจริง มันสบายตาใช่
น่าจะบัตรคนจนนะ
ใช่ผมบอกแล้วมัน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 ดูง่ายๆเรียบๆเนาะ ดูดิ แต่แต่ startown มันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะอันเนี้ยต้อง ขอลุง ไม่ขอก็ขอซื้อก็ได้อะ มีมีครับ ซื้อมาอันหนึงใช้ได้ตลอดใช้ได้ทุกเซิร์ฟอะแบ่งให้ใครได้หมดอะถ้าซื้อมา แต่แม่งสวยจริงดูดิ มันสมจริงอะเนาะแล้วภาพมันดูสบายตาด้วยเนาะ ทำมาดีแฟมเอาจริงๆนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมผมชอบไอ้ story ที่ที่แฟมอะผมว่าสนุกสุดแล้ว เอาจริงๆนะสำหรับตัวผมนะแต่เล่นมาไอ้ story แท็กซี่เล่นกับพวกพี่เปาอะไรเงี้ย ก็สนุกเล่นกับแก๊งก็สนุกแก๊งก็ยกให้อยู่อยู่ที่ซันเดย์ ที่เล่นสนุกอะนะ เล่นที่ซันเดย์อะสนุก แล้วก็แฟมแล้วก็ลองมาก็วอต สามัน ลุงขายสองเอ็ม น้องชายพี่เล่นทั้งตอนบันเทิง
ต๊อดติไปลั่นกับแอลเคมั้ยครับ
ไม่ได้ไปครับโอ้ให้เขาไปเถอะอย่าให้ผมไปเป็นดราม่าอะไรอย่างนั้นกับเขาเลย ปวดหัว กลัวทัวร์ลงรีแบบเต็มระบบอีก แม่งเขาจะหาว่าเราเลื้อนอีกอะเดี๋ยวไอ้ตอสมาอีกแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
เราไปเล่นวอร์โซนกันไหมวอร์โซน
ได้ได้ครับผมเล่นอาวุธไม่ค่อยเก่งนะ
เออหนูก็ไม่เก่ง